สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา Review Glico อัลมอนด์นะครับของ Glico ที่พิเศษก็คือมันเป็นลาย Sailor Moon นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือลายแรกก็จะเป็นลาย Sailor Moon แล้วก็จะมีลายเซเลอร์เมอร์คิวรีมากับเซเลอร์มาร์สนะครับ แล้วก็เป็นเซเลอร์จูปิเตอร์มากับเซเลอร์วีนัสนะครับ ทั้ง สาม ลายแบบนี้ ข้อพิเศษของถ้าเกิดว่าซื้อทั้ง สาม กล่องนะครับ ตรงสันกล่องมันจะสามารถมา ประกอบกันเป็นลายได้ด้วย เออเป็นประมาณนี้ ประกอบถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูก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  <laughs> เนี่ยสันกล่องนะครับ จะมาประกอบเป็นหนึ่งลายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ ข้างบนเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า มันจะแถมเขาเรียกว่าที่คั่นหนังสือนะครับ สิบสอง ลาย แต่หมายถึงว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยแถมแค่อันเดียวนะครับ แต่ว่ามีมาให้สะสมถึง สิบสอง แบบตามนี้นะครับ ก็จะมีลาย เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะ มีลาย Sailor Moon อ่าเซเลอร์เมอร์คิวรีไม่ชัดเลยอ่ะ จูปิเตอร์วีนัสแล้วก็ Sailor Moon ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลายรวมนะครับ ลายรวมหมดเลย แล้วก็อันนี้ลายเซเลอร์วีอ่า อันนี้ลายเป็นเอนดิเมียนกับเป็น Sailor Moon ใช่ไหมใช่นะครับสองลายแล้วก็เป็น Sailor Moon อีกลายหนึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด สิบสอง ลายนะครับหนึ่งกล่องต่อหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะลอง แกะชิมนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าทั้งสามลายนี้ก็เป็นรสเดียวกันนะครับ จะลองแกะดูเดี๋ยวนะ แกะตรงนี้ นี่แกะออกมาเห็นไหมแกะง่ายมากเลยปึ๊บแน่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลย แล้วโปสการ์ดแล้วการ์ดมันไปไหนอะ อ้าว การ์ดอยู่ในนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ๋อการ์ดอยู่ในนี้นะครับการ์ดอยู่ในซองพลาสติกตัวนี้ได้ได้อะไรอะเอ้ยได้เป็นลายรวม Sailor Moon อะ สวยมากเลยนี่จะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ ที่การ์ดจะเขียนว่า Almond Peak นี่แบบนี้ อันนี้จะเป็นลายรวมที่แบบว่าเปิดตัวมาในนิตยสารอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละอ๋อเป็นลายที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ โอเค ก็จะมี ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน Glico บ้านเราอ่ะที่มันเป็นแอลมอนด์แล้วก็มีช็อกโกแลตเคลือบนึกออกใช่ไหมที่ว่ามันเป็นถาดดึงออกมาแล้วหยิบมาเป็นชิ้นๆอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าทำมาในแพ็กเกจอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะลองชิมดูว่ารสชาติจะต่างกันหรือเปล่า อืม <laughs> ถามว่าต่างกันไหม อืม ความหวานอะไรใกล้ๆกันนะ ก็คล้ายๆกันอ่ะ ก็คือจะมีอัลมอนด์อยู่ข้างใน มาลองกัน เนี่ยมันเป็นอัลมอนด์ข้างในอย่างเงี้ย อร่อยมากๆเลย อืม อร่อย แต่ว่า อันนี้ก็คือถ้าเกิดเรากินไม่หมดใช่ไหม เราก็เอาเข้ากล่องเหมือนเดิม เพราะกินมากๆมันจะอ้วนนะครับ กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ เดี๋ยวนะ เอากลับเข้ากล่อง มันจะล็อกได้ไหมอ่ะ อ๋อ เนี่ย มันก็ล็อกอย่างนี้ อ่ะปกติมันเป็นอย่างนี้เราก็แกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราจะเก็บเนี่ยแล้วก็เนี่ยล็อกเข้าไปอย่างนี้ นี่เห็นนะ ก็อยู่ได้เหมือนเดิม เย้นะครับนี่ยังไงลองไปหาซื้อลองมาทานดูนะครับ แล้วก็ ลองสะสมกันดูนะกับลาย Sailor Moon นะครับ Glico ป๊อกกี้พิก Sailor Moon วันนี้ไปแล้วครับ น้องๆไว้เจอกันเทปหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ